การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนอย่างเต็มความสามารถนั้น พบได้ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนมค่ะ
โรงเรียนปิยมหาราชาลัย ตั้งอยู่เลขที่ 42 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โรงเรียนปิยมหาราชาลัย มีการจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 รวมทั้งสิ้น 65 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 2,350 คน
ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายอภิเชษฐ์ สุนทรส ผู้อำนวยการโรงเรียนปิยมหาราชาลัย โรงเรียนปิยมหาราชาลัย แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 6 กลุ่มงานได้แก่ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ บริหารงานโดยนางสาวสุรีฉายวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ 2. กลุ่มบริหารทั่วไป บริหารงานโดยนายณัฐพลวรรณศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล บริหารงานโดยนางจันจิราชัยบุรม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงบประมาณ บริหารงานโดยนายณัฐพงษ์ชัยสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ 5. กลุ่มบริหารนโยบายและแผน บริหารงานโดยนายศักดิ์สิทธิ์กุณรักษ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารนโยบายและแผน 6. กลุ่มกิจการนักเรียน บริหารงานโดยนายปราการศรีชมพู ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน
โรงเรียนปิยมหาราชาลัย ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะและพัฒนาความรู้ของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ สู่เป้าหมายที่นักเรียนตั้งไว้ในทุกศาสตร์การเรียนรู้ โดยเน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ
เราให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะและพัฒนาความรู้ของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ สู่เป้าหมายที่นักเรียนตั้งไว้ในทุกศาสตร์การเรียนรู้ โดยเน้นเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ
เราขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนปิยมหาราชาลัยที่จะนำนักเรียนของเราให้เดินทางไปสู่เป้าหมายอย่างภาคภูมิใจ และสามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศได้ ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ห้องเรียนที่มีศักยภาพสูงทางด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อมุ่งพัฒนานักวิจัยตรงนี้เลยค่ะ
หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมทักษะการให้เหตุผล การทดลอง ปฏิบัติจริงทางด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านเทคโนโลยี และด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งเสริมให้นักเรียนที่สนใจ สามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดทางด้านสาขากายภาพ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของทั้งในและต่างประเทศได้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ สัมพันธ์กับตรรกะการให้เหตุผลทางด้านคณิตศาสตร์อีกด้วย
หากว่าคุณมีความสนใจทางด้านภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ต้องนี่เลยค่ะ
โครงการห้องเรียนพิเศษ MEP จัดให้มีการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมที่สนับสนุนให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง
Many tourists have visited the Sirindhorn Museum, and their number increases.
หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ Mini English Program เป็นโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ โดยเน้นการสอนเป็นภาษาอังกฤษจากครูชาวต่างชาติ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สุขศึกษา และพลศึกษา ซึ่งเหมาะสำหรับนักเรียนผู้ที่ต้องการศึกษาต่อในหลักสูตรนานาชาติ ทั้งในและต่างประเทศ
หากคุณต้องการเรียนภาษาอื่นๆ เราก็มีจัดสรรให้คุณค่ะ
ห้องเรียน LG เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการเรียนรู้ด้านภาษาจีน เวียดนาม ญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษ รวมถึงเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ เพื่อต่อยอดสำหรับศึกษาต่อในต่างประเทศ และยังมีหลักสูตรปกติ แผนการเรียนภาษา เพื่อพัฒนานักเรียนที่สนใจศึกษาต่อในด้านภาษาศิลปะและวัฒนธรรมอีกด้วย
เรามาทำความรู้จักกับหลักสูตรน้องใหม่ ที่สามารถรับนักเรียนชาวต่างชาติมาเรียนร่วมกับนักเรียนไทยได้ และเพิ่มขีดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกันค่ะ
หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ Education Hub เป็นห้องเรียนพิเศษภายใต้โครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งรองรับทั้งนักเรียนไทยและนักเรียนต่างชาติ จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 2 ภาษา โดยจัดการเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถทางด้านวิชาการ ภาษาและวัฒนธรรม ผ่านประสบการณ์ทั้งในและนอกห้องเรียน
โดยนักเรียนในทุกหลักสูตรจะได้รับการฝึกฝนทักษะด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และพละศึกษาอย่างเต็มความสามารถ เพราะทักษะดังกล่าวมุ่งเน้นให้นักเรียนมีสมาธิ มีจิตใจที่แจ่มใส และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ในทุกหลักสูตรที่ถูกจัดขึ้นนั้น นอกจากจะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่งเป็นคนดีมีความรับผิดชอบแล้ว ยังพัฒนาขีดความสามารถที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด เพื่อให้นักเรียนไปถึงเป้าหมาย จึงเป็นทางเลือกให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัด ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวไปสู่อนาคต และพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกัน เริ่มต้นที่นี่ค่ะ โรงเรียนปิยมหาราชาลัย เราพร้อมแล้วที่จะสร้างคุณ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง